เอาไหนบาร็อกโอเคโยนแล้ว ไหนยังไงบาร็อกไหวไหม ขอสวยๆหน่อยเพื่อน บาร็อกคืออุตส่าห์ใส่เกียร์นี่ไงมาแล้วมาแล้วเขาทำให้แล้วทุกคนเขาโชว์ผลงานแล้วทุกคน ขอแช่มานะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะโล่สวน บาร็อกโยนโอ้โห นี่ไงนี่ไงอย่าไปเขาเอาจริงทุกคนเป็นไง คืออยากให้บาร็อกเอาจริงเนี่ยมันโยนแป๊บเดียวแบบโป้งป้างโป้งป้างแบบโอ้โหขี้แตกขี้แตนนะทุกคนนะก็สำหรับใครที่อยาก add เพื่อนในดีนาฮิโยนะครับก็สามารถ add ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ QR code ไว้ให้ทุกคนนะครับโอเคไปรับชมคลิปกันเลย โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ทุกๆท่านกันด้วยนะมันก็ไม่รู้อะไรแบบ โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE Rangers ทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ CHUN KO นะครับ โอเคทุกคนก็เพลงที่ได้ฟังเมื่อกี้ก็เป็นเพลงที่ชื่อว่าห่วงนะครับก็ใครอยากให้คลิปหน้าเนี่ยเพลงอะไรก็สามารถ request กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวก็จะมาเป่าให้ฟังนะครับทุกคนนะเพราะว่า ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็อยากจะเสริมมาในคลิปวิดีโอก็ ช่วยฟังกันด้วยโอเคก็มีแค่นี้โอเคเดี๋ยวมาดูประเด็นหลักของคลิปนี้แล้วกันก็ทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะทำบาวร็อกเนี่ยให้แบบมีอัตราแม่นยำทักษะเกิน 100% นะครับทุกคนนะฟังไม่ผิดนะครับทุกคนเกิน 100% นะครับ แล้วก็เราจะมีทางด้านเกียร์โดนแน่นอนทักษะด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรามีทางด้าน อัตราการโดนทักษะแน่นอนเนี่ย 24% แล้วก็มีอัตราแม่นยำทักษะอยู่ที่ 79% นะครับเดี๋ยวผมจะสลับช่องกลางของเสื้อเรียวหนาเนี่ยให้เป็นค่าที่มันแม่นยำทักษะนะครับอุ้ย คือได้เลย ทุกคนรอบเดียวแบบโอ้ แต่ว่าแรกจะเพิ่มนะโอเคทุกคนก็แม่นยำทักษะเป็น 111% นะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราพาไป ทดสอบใน stage หลักก่อนแล้วกันทุกคนนะ stage หลักด่านธรรมดาน่าจะโดนแน่นอนนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวก็โดนแล้วเอาเราลองด่าน hard ดูแล้วกันทุกคนว่ามันจะ โดนอย่างที่แบบเขียนไว้หรือเปล่านะครับทุกคนนะคือ อัตราโดนทักษะ 111% ซึ่งมันโอ้โหค่อนข้างที่จะสูงนะครับโอเคเราจะปล่อยเดียบูกับบาร็อกไปทุกคน ไป ไหวไหม เอาเราจะไปบาร็อกนะครับทุกคนนะ เฮ้ย โยนปุ๊บโอ้โห โอ้โห โอ้โหอ๋อ เอา คืออะไรอ๋อนี่โยนแล้ว เมื่อกี้ขึ้นมิสอาจจะเป็นของเดียโบก็ได้ทุกคนผมอาจจะไม่ได้สังเกต นี่ทุกคนเห็นไหม คือมัน ไม่พลาดเลยนะ หรือว่าที่มิสคือของตัวอะไรวะ ผมดูไม่ออกทุกคนอาจจะเป็นของเดียโบก็ได้ทุกคน เดี๋ยวเราต้องลอง ปล่อยบาล็อกตัวเดียวแล้วกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวลองเอาด่านยากๆหน่อย เอาด่านนี้แล้วกันทุกคน โอเค ไป ปึ๊บบาล็อกโยกหัวทุกคนสวย โยน ปุ๊บอุ้ย อุ้ยอ๋อมี miss แล้วทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ขึ้นมา miss นะ ก็ขึ้นอยู่ก็ขึ้นให้เห็นอยู่นะครับทุกคนนะ ก็แสดงว่าแม่นยำทักษะ100กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็ ไม่ได้แบบ โดน แน่นอนเสมอไปนะครับก็ ศัตรูก็มันจะมีแบบพวกค่าหลบหลีกอะไรของศัตรูหลบ skill ประมาณนี้แล้วก็ มันอาจจะต้องเอาไปแบบหักค่าอะไรกันประมาณนี้นะทุกคนนะทำให้เราแบบตีไม่โดนนะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะแม่นมากๆแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นในโหมด PVP กันสักหน่อยนะครับทุกคนนะเผื่อแบบผมอยากลงของนะทุกคน โอเคตอนนี้เราต้องการทีมที่แบบธาตุมืดแน่นๆนะครับทุกคนขอแบบ จุกๆธาตุมืดประมาณนี้ โอเคทุกคนเจ็ตสล็อต เจสล็อตที่อะไรวะเจเมอร์กับตู้สล็อตเจเมอร์กับตู้สล็อตนี่ โอเคผมคิดว่าทีมนี้เราน่าจะตีแบบ ไหวนะครับเพราะว่าเรามีบาร็อกขั้นสุดยอดของเกมแล้วเอาเราดูโอ้โหโดนหนอนเสียงใบยืนอ้วนทุกคนจบอย่างนี้จบเลย บาร็อกโยนโป๊ะอ้าว ไหนบาร็อก เอาไหนบาร็อกโอเคโยนแล้ว ไหนยังไงบาร็อกไหวไหม ขอสวยๆนะเพื่อน บาร็อกคือโอซาใส่เกียร์นี่ไงมาแล้วมาแล้วเขาทำให้แล้วทุกคนเขาโชว์ผลงานแล้วทุกคน ขอแช่มานะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราก็จะโล่สวน บาร็อกโยนโอ้โห นี่ไงนี่ไงอย่าไปให้เขาเอาจริงทุกคนเป็นไง คืออยากให้บาร็อกเอาจริงเนี่ยมันโยนแป๊บเดียวแบบโป้งป้างโป้งป้างแบบโอ้โหขี้แตกขี้แตนนะทุกคนนะ โอเคฝั่งนู้นเขาโล่มาแล้วนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะพัดสวนกันแล้วกันนะครับ โอเคเฮ้ยฝั่งนู้นเขาไม่พัดสวนเหรอ โอเคเรายิงลูกไฟเอ้ยไม่ใช่ลูกไฟขอไฟยิงขีปนาวุธไปนะครับทุกคนนะแต่เราจะไม่แช่แข็งนะเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนเผื่อเขาพัดมา โอเคบาร็อกยิงตอนนี้ยิงกระจุยกระจายนะครับทุกคนนะ คือเรื่องความแม่นยำทักษะอะไรแบบการโดนแน่นอนแบบ ประมาณพวกเนี้ย คือมากกว่าเกียร์เมื่อเซตเมื่อกี้เพราะว่ามัน ไม่ได้ใส่ออฟแม่นยำทักษะไงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็ได้ใส่ออฟแม่นยำทักษะไปทำให้แบบบาร็อกโยนแบบโอ้โห โดนง่ายมากทุกคนเห็นไหมดูรูปหัวกะโหลกอ่ะโอ้โหโอ้โหโดนแบบปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก นะครับทุกคนนะ ก็ เจ้าบาร็อกตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไว้เบรกได้แบบแทบทุกด่านนะครับทุกคนนะ ด่าน hard ก็เบรกได้นะแบบแต่มันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่ก็ถือว่าเอามาเล่นเบรกได้นะครับ ด่านหอสมุดลึกลับ stage พิเศษเนี่ยก็เอาเบรกได้นะครับผมยังใช้เบรกอยู่เลยตัวเนี้ย ผมเล่นบาร็อกตัวเดียวแล้วก็ ที่เหลือเป็นตัว P100นะครับทุกคนนะเอาไว้เล่นหอสมุดลึกลับ ก็เล่นได้อย่างครับทุกคนแค่กด item อะไรประมาณนี้ให้มัน Support หน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะซื้อขนนกเพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็ เพิ่งได้บาร็อกมาอย่างเงี้ยทุกคนคืออยากตีมากตอนนี้ บาร็อกแบบร่างซุปเปอร์แบบโอ้โหยิงกระจุยกระจายขี้แตกเลยนะ ทีมนี้ทีมชื่อ LINE Rangers ชื่อน่ารักอย่างทุกคนชื่อ LINE Rangers ชื่อนี้อะไรวะจะบอกว่าทีมนี้มีโยมิกับโมนเบสบอลนะครับทุกคนนะโอเค เดี๋ยวเราพาไปตีกันเลย ผมคิดว่าทีมนี้เราก็น่าจะสู้ได้นะครับถ้าเกียร์เขาไม่แบบดุๆนะครับ คือถ้าเกียร์แบบมาโอเวอร์แบบโอ้โห7 ดาวแน่นๆพวกนี้เราก็สู้ไม่ได้ โอเคบาล็อกเราโยนแสงอนูบิสโอ้โห รู้สึกว่าอนูบิสค่อนข้างที่จะอึดมากนะครับทุกคนนะ โอ้โห critical ของเอมิเลียทุกคนเห็นไหม นี่ทุกคนดู critical ค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับทุกคนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคยังไงต่อเพื่อน อือหือโอเคสวยงาม โอเคสวย ยังไงต่อ ถือว่าบาร็อกตอนนี้เราโอ้โหมัน ทุกคนคือบาร็อกโกงไม่รู้สิแบบโอ้โหโกงมากทุกคนพอมีเกมดูแน่นอนเล่นในลีกแบบพวกเพชรพวกนี้เบรกแบบโคตรเบรก ยิงแผงหลังกระจุยกระจายนะครับส่วนแผงหน้าก็ให้เอมิเลียกับเรมแบบจัดการเนาะอุ๊ยทุกคนฐาน5โอ้ ฐาน5ซะด้วยทุกคนทีมนี้น่าจะโหดตีเลยนะครับทุกคนเขาไม่มีตัวแทงนะ โอเคเดี๋ยวเรา เช็คของสักหน่อยแล้วกันทุกคนทีมนี้น่าลองเช็คของนะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนไป ผมคิดว่าเราอาจจะสู้ไม่ได้ก็เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคนปล่อยมาเป็นกองทัพตายแล้วทุกคนตายเนี่ยอะไรอย่างนี้ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนะทุกคน เฮ้ยมันปล่อยเป็นกองทัพเลยทุกคนทีมนู้น บ้าไหมเนี่ยบ้าไหมเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โหทุกคนไม่น่าไปลงของเลยว่ะ ไม่น่าไปลงของจริงว่ะทุกคนน่าจะโดนแบบน่าจะโดนยัดเยียดอะทุกคนแบบนี้ โอเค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 ยอมแล้วพี่ยอมแล้วพี่ ไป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 เราพัดก่อนเราพัดก่อน โอ้โห โอ้โห เจอรุ่นใหญ่ว่ะทุกคน โหทุกคนสวยแล้วเจอรุ่นใหญ่ เราเจอรุ่นใหญ่ทุกคน โป๊ะโอ้โห โอ้โหทุกคนรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เขาเอาจริงทุกคนนี่เราไม่น่าไปเช็คของกันเลยทุกคนเห็นไหม ดูรุ่นใหญ่แบบโอ้โห เกียร์แบบเอาผมรับประกันเลย เกียร์เขาแบบโดนแน่นอนอันการันตีมีโดนแน่นอนก่อนใช่ไหมแล้วก็ช่องกลางอาจจะเป็นแบบอัปเกรดธาตุพวกนี้ช่องขวาก็จะแบบเป็นธาตุแน่นๆประมาณนี้มั้ง เกียร์ก็แบบต้องสุดกว่านี้ต้องสุดมาก โอ้โหมีวิ่งด้วยมีเกียร์วิ่งด้วยไม่ธรรมดาทุกคนไม่ธรรมดาเห็นไหม ช่องหน้าโดนแน่นอน โอ้โหสุดยอดโอเคทุกคน ทีมนี้ เดี๋ยวลองดูทีมหลักเขาหน่อยทุกคน ทีมหลักอันนี้ไม่ใช่ทีมหลักเขาจะเป็นทีมพีโร่อันนี้น่าจะทีมพีโร่นะ ไหนทีมหลักเอ่ยเพื่อน เฮ้ย เล่น3ตัวนี่จริงเหรอ อันนี้อาจจะทีมหลักทุกคนผมคิดว่านะ โอ้โหเกียร์แบบนี้มันแบบ ผมคิดว่าเกียร์ลีกตำนานเลยก็ได้ทุกคนเกียร์แบบนี้ตำนาน master อะไรประมาณเนี้ย แล้ว9ดาว max 5ตัวโอ้โหเป็นไงทุกคนคือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้ฐาน5บ้าพลังพวกนี้ทุกคนนะค่อนข้างที่น่ากลัวมาก แล้วคือแบบ โดนทีนึงจุกๆทุกคนเห็นไหม คือปล่อยตัวเมื่อกี้ทุกคนก็น่าจะเห็นนะแบบโอ้โหเวอร์มาก โอเคก็ช่างมันแล้วกันทุกคนก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้แก่เราแล้วก็คนดูแล้วกันนะ ว่าอย่าไปยุ่งกับพวกนี้อันตรายโอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากนะครับสวัสดีครับ